โอเค สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ สวัสดีคุณแม่จันลานะครับ
ค่ะ
มื้อนี้
สวัสดีค่ะ
มาค่ำว่าสิมาให้เพิ่นแกงหน่อไม้ให้กิน
เอาเป็นมื้ออื่น
บัดนี้เพิ่นเลยเฮ็ดแต่ก็เฮ็ดเจ้าเฮ็ดไก่
เออ เฮ็ดไก่
สิแกงไก่เหรอ
สิคั่วไว้ซื่อๆ เนี่ยแหละ เด่น เฮ็ดแล้วแล้ว แนวกินก็เฮ็ดแล้ว อ่อมเอี้ยนได้เอี้ยนใหญ่ตัวนึง
ปลาเพิ่นอ่อมเอี้ยนไก่ได้ใส่เฮ็ดจั่งได้กินบัดนี้
เฮ็ดลนไว้แล้วก็คั่วไว้แล้วก็ไว้ตู้เย็น มื้ออื่นสิต้ม อ๋อ บ่ต้มก็สิคั่วใส่
ต้มเช้าว่าติ
แม่น บ่ต้มก็สิแกงใส่หน่อไม้ส้ม
บัดนี้หน่อไม้นี่ เบิ่ง หน่อไม้แพ็คนะครับ เอามา นี่คือมื้อน่ะที่มะนาวแกงได้เป็นหม้อเลย
โอ้
เป็นหม้อนึ่งอันนี้ฮะ หม้อใหญ่เลย แต่ว่าอยู่นี่ฮะ ถ้ามีผัก อันผักหนาวผักหยังหลายๆ นี่
หลายๆ
ใส่หลายก็เลยเอาเห็ดมาพร้อม
ผักบวบกับผู้อยู่ในสวน ผักบวบก็ได้
เห็ดมาแกงใส่แล้วก็
มื้ออื่นเนาะ
เออ ครับ
มื้ออื่นเฮา
อันนี้ลาบปลานี่กินมื้อนี้ อ่ะ
กินค่ะ กิน
อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้ใส่ตู้เย็นพอเด่นเนาะ
ขอบคุณค่ะ
แม่นบ่ตู้เย็นเจ้าบ่ได้
แม่น อยู่นี่บ่มี มันมาพุ้นเลย ให้มันเอาไปไว้ตู้เย็น สิอัน
อันเรื่องแนวกิน แนวกินเจ้า
แนวกินมันเอายกไปแล้ว
อ๋อ
ย่านหมาน่วง
ไก่ได้สะเจ้าเอาไป
ไก่หั้นนั่น คั่ว คั่ว คั่วแล้ว แล้วก็ห้อยไว้ มันมาเอาให้มันไปใส่ตู้เย็น
เอามาแต่กะแล้วไก่
เขาเอามาขาย เขามาขาย
เพิ่นมาขายแล้วเอามาคั่ว
มาคั่ว
เพิ่นน้องตั้งหาบ่อยู่แม่นหรอมื้อนี้
บ่อยู่ มันเมือเฮ็ดแนวกิน
คลิปค่อยมาถ่ายหา บ่เคยเห็นจักเทื่อ เขาเจ้าว่า มื้อน่ะหามากะนอนอยู่ในเนาะ มื้อน่ะมา เมื่อวานนี้เนาะ มาเปิดกล่อง
มันนอนอยู่ใน มันมาตั้งแต่อัน
หลายคนก็ถามว่าไปไส เลิกกันแล้วบ่ ยังนะครับ ยังบ่เลิกกัน
บ่ได้เลิกดอก อันโอ้ย เราพากันหยอกกันซื่อๆ นะคะ บ่ต้องเป็นจิตเป็นจังเด้อค่ะเด้อ FC ทุกท่านเด้อ เพราะว่าอันนี้ก็ส่ำหลานเจ้าของ หยอกน้าสาวก็ว่าแม่น เพราะว่าพี่น้องทางเขาอีแม่ ทางพ่อตู้แม่ตู้พุ้น ครับ อันนี้ก็ได้ถามมาเบิดแล้ว
เพิ่นไปอยู่นำแม่อุ้ยเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ แม่น เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมา
บ่ได้ไปอยู่ แบบว่า
เที่ยวไปเบิ่ง
เที่ยวไปเบิ่งแล้ว เฮ็ดแนวอยากให้กินแล้วก็มา
ครับ
จังซั่นนะ
ตอนนี้หายังอยู่พุ้นเหรอ หรือว่าจังได๋ หรือมาแล้ว
จัก ยังบ่รู้อยู่ว่ามาบ่มา ยังบ่ ถ้ามามันต้องย่างเข้ามาเฮือนน่ะนะ
อ๋อ ครับ ก็คือเจ้าอยู่บ้านคนเดียว
เพิ่นขี่จักรยานออกไป
มันย่างไป
ย่างไป
อ้ายมัน มันไปนำอ้าย มันมาฮับ ออกคือย่างไปก็บ่รู้ เพราะว่าอันนี้ไปซ่อน
ก็เลยบ่ค่อยเห็นนะครับ
ไปหาปลา มาถ่ายคลิป หั้นเด้ ปลาก็ได้
เพิ่นว่า
ได้หลายแท้ ปลาน้ำค้อน
บัดผมมาถ่าย มันคือบ่เห็นอยู่นำกันจักเทื่อ บัดนี้เขาเจ้าว่า
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ระยะนี้หั่นอ้ายเขามีปัญหา
มีปัญหาครอบครัว
แม่น รถ เมียหนีลงกรุงเทพฯ
ครับ ก็เลย
รถเที่ยวเป็นห่วง
รถอยู่กับลูก
แต่ก่อนหั่น นะฮะ ก็หมอสิบ่เที่ยวไปหั่น ลูกไผเพิ่นเฮ็ดให้กิน เมียของอ้ายหั่นน่ะเฮ็ดให้กิน
บัดนี้อ้ายเด้อซะ
มีแต่ยายเอาอยู่ค่ะ
ตา ยายกับตาหั่นแหละ แต่ตาแล้วก็ไปของลาวหั่นแหละ ไปหาหมู่หาพวกไป แต่ยายหั่นติลาวไปบ่ได้มาบ่ได้ พอ
เราละ คันนี้คลานไปคลานมาเลยเนาะ
แม่น เรานั่งอยู่หั่นแหละ
เพิ่นก็เลยไป
ไปอุปถัมภ์ดูแล
ดูแล ครับ อันนี้ก็ไปใส่ตู้เย็นพอเด่นเนาะ ลาบก็กินมื้อนี้แหละ
ลาบมันสิกินมื้อนี้แหละ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเบิ่งเพิ่น
แกง
แกง
หน่อไม้ พอดีเลย
แล้วไก่เจ้า
หั้นเด้ เห็นแต่ขาพี่วีอยู่เนี่ย
อ๋อ ไป
ลวกน้ำฮ้อน
อ๋อ เพิ่นสิเฮ็ดไก่มา เดี๋ยวสิมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไก่นี่แหละครับ บ่ได้เห็นเพิ่นอันนั้นก็ได้เนาะ
แม่น
เบิ่งขาเพิ่นก็ขะแยะขะแยะ เขาบอกว่าเจ้าอย่ากินนมเด้อ
เออ ก็บ่กินเลยบาดนี้หั่น เพิ่นเว้าอันว่าเป็นนมกะพิษได้ว่าซั่น บ่กินเลยว่า
เพิ่นกำลังลกขนไก่ครับ ก็คือดังไฟ โอ้ ดังไฟแล้วล่ะ
ดัง เฮ็ดแล้ว แล้วบัดนี้ลกขนไก่แล้วก็สิลน แล้วก็สิเอาเข้าตู้เย็นไว้ คั่วแล้ว อันว่าสิไปเอาหน่อไม้ส้มมาแกงใส่
หน่อไม้หั่น เจ้าอย่าลืมเอาไปเข้าตู้เย็นได๋
บ่ลืม
<laughs>
ไก่ก็สิเอาเข้าคือกัน
เออ
ไก่ก็สิเอาเข้าคือกัน
ไก่ตัวเท่าไหร่นี่ฮะ
จัก เขาเอามาขายให้ 70 บาท
70 บาท ก็ตัวละ 70 บาทละวะนี่
แม่นนะ
โอ้ย
คิดอยาก
มันฮอด 5 ขีด เดี๋ยวยกเบิ่งหน่อยฮะ
ฮอดอยู่
อ๋อ
อ้วน บอกสู สูมีไก่ สูก็ยิงมาอันขายให้กูแหน่ กูกินข้าวบ่แซ่บนี่
ไก่ อ๋อ แม่นเพิ่นเอามาขาย
เขาบักเบสหั่นแหละ ไปซื้อเฮือนยายอ๋อหั่นน่ะ เขาอีหลอดหั่นแหละ มันมา มันสิไปเบิ่งควายมัน มันกะเอามาแวะให้แหละ มันปล่อยควายลงใต้ เอ้ยอ๋อละวะ สงสัยสิเอ้ยอ๋อละวะ เอาหื้อมัน เฮ้อ อันอ๋อที่ขายของหั่นนะ อ๋อที่ขายของหั่นนะ เพิ่นขายไก่เด้ เขาป้าพิษป้าอ๋อ เพิ่นเลี้ยงทางใต้ เฮือนเพิ่นอยู่ทางใต้นะ เพิ่นเลี้ยงดีนะ บอกเอาอันโลละ 100 เนาะ โลละ 100 เพิ่นว่า เออ 100 ก็เอา สงสัยสิแม่น 7 ขีดอันนี้ จัง 70 บาทนะ
มันหัวอยู่เบิ่ง เบิ่งละ 3-5 ขีด
นะ เอาว่า 70 บาท เออ
เฮ็ดไก่เนาะ เจ้าก็บ่อยากเลี้ยงเอาไก่
สิเลี้ยงอยู่ผู้เดียว เพิ่น มันสิเฮ็ดคอกอยู่ทางใต้มัน พวมกำลังเผาป่า พวมกำลังเผาป่า เพิ่นสิเลี้ยงอันไก่อีหยังก็เขาเอิ้นไก่อัน
ไก่พันธุ์
ดำๆ มันนั่นน่ะ
อ๋อ ไก่ภูพาน ไก่ดำภูพาน
เออ ไก่กับไก่อันนี้ก็สิเลี้ยง เป็ดก็สิเลี้ยง ครับ เป็ดพันธุ์ไข่เพิ่นเว้า เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสระรองไว้แล้ว บัดหาฝนมามันแล่นอยู่ในสระ เพิ่นเว้า มันนั่นเป็นหยังแม่จังบ่ได้เลี้ยงว่าติ บ่มีไผซ่อยเฮ็ดแต่ก่อนเนาะ บ่มีไผซ่อยเฮ็ดดินก็พอเลี้ยงอยู่ดอก แต่บ่มีไผซ่อยมาเบิ่งมาแยงซ่อยหั้นนะ ค่าหลานก็พอแฮง <laughs> นี่บ่
เออ ไปเฮ็ดไม้เพิ่นไม้นะ
ดูรักษาบักพวน พ่อนี่ก็พอแฮงแล้วซั่นน่ะ เลยสิเฮ็ด
สิแกงมื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นเช้า ลนไว้
แกงหรือต้ม
สิแกง มันอยากแกงใส่หน่อไม้ส้ม
มันนี่ก็คั่วท่าเพิ่นแล้วติ
เออ ลนแล้ว แล้วก็คั่วแล้ว แล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นไว้
ครับ
ใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้
ใครอยู่ดอก มีตู้เย็นทางพุ้นเนาะ
แม่น
เพิ่นก็บอกให้เอาอีคิวมาอยู่ ข้อย โอ้ บ่เอามาดอก ย่านมันเป็นยากเจ้า
บ่ยากอีหลีเด้หมอนี่ มันมาบ่พอคาวเด่นเด้ เด่นเด้โลดได้
เอาขนมไปให้แล้วอยู่พุ้นเลย
มันไปวนมันหั่นแหละ มันไปวนมันหั่นแหละทรง
อยู่หั่นไคอยู่ดอก มันกว้างอยู่หั่น มันได้แล่นเล่น
เออ อยู่หั่นมันมีหมู่
ป่า ต้นกล้วยเพิ่นก็ใหญ่ขนาดนั้นทางนี้เนาะ
ใหญ่อยู่ หดน้ำ
เนอะ
มันถืกฝุ่นถืกหยัง
ตอบักใหญ่เนาะ เบิ่งแหม
แม่น
แต่ละต้นเหง้านี่ มันออกหลายหน่อแล้วก็เอาไปเลย อย่าให้มันอยู่หลายหน่อ
อันเด้ มันย้ายไปเทื่อละน้อย มันย้ายลงใต้พุ้น
พุ้นน่ะ เนาะ
อันมะกล้วย อันนี้มะกล้วยพระราชินีได้เพิ่นบอก
ข้อยก็กำลังสิเฮ็ดแบบนี้คือกัน ขุดแหละข้อยก็ได้
บ่ อยู่นาบ่หรืออยู่
อยู่บ้านเลย สวนบ้าน
สวนอยู่บ้าน อยู่เฮือนอยู่ใต้ ใต้ลงไปหั่นได้เนาะ แม่นเหรอ
บ่ สิไปเฮ็ดเฮือนอยู่หั่น โลดไปขุดคลอง สิเฮ็ดสวนอยู่นั้นนำ
โอ้ เฮ็ดเฮือนอยู่ใต้ลงไปจังซั่น
สวนในบ้านนี่แหละ บ้านอยู่ข้อยอยู่ที่ทางส้นๆ บ้านทางไปโน่นนะวะ
หั่นแหละ บ่อนไปเก็บขี้กระเดือนหั่นน่ะ ไปทางอัน
บ้านสวัสดิ์ใด
กับบ้านสวัสดิ์หั่นล่ะ ไปทางนาหวายหั่นล่ะ
ก็บ่ฮอดพุ้น อยู่ในบ้านเลย
มันสิมีบ่อนท่องเที่ยวเห็นเนาะ
มันก็บ่ฮอดพุ้น
ก็บ่ฮอด
ถอยกลับมาในบ้านพี้เลย ติดอยู่ในบ้านเลย
อยู่อันกระโตเฮือนสุดของไอ้หมา คล้ายหมาเพิ่นน่ะ คล้ายๆ หมาบักอันแฟน หมาบักวี่น่ะ หั่นเพิ่น มันหั่นใหญ่กว่า อยู่หั่นบ่ มีสามสี่หลังหั่น สุดหั่นแล้วจั่งไปไฮ่นาจั่งมีอีก ห่างๆ
ทางนั้นแหละ ทางสุดบ้านไปทางบ้านนาหวายหั่นแหละ หั่นแหละ อยู่แถวนั้นแหละ
โอ้ ดีเด้อค่ะ จนเว้าว่า โอ้ย กูซ้ำบ่ถืกเลขแท้ กูสิมาซื้ออยู่นี่ว่า โอ้ อยู่ทางไอ้ครูไอ้อีหยังก็ครูนิด ครูพินิจน่ะ ครูหยังก็ ครูหยังก็ ลาวอยู่ แต่ก่อนลาวมาสอนอยู่นำบ้านนี่
แม่นหญิงเหรอ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
สวนลาว เพิ่นเฮ็ดอันกระท่อมปลายนาอยู่พุ้นน่ะ เพิ่นโสด อยู่ทางคลองทางอันป่าไผ่ไปทาง
จักเด้อนะ ข้อยก็บ่รู้คือกัน ผู้ใดเนาะ วัดสวัสดิ์
ครูสิทธิ์ดอก ครูหยังนี่ล่ะ ผู้เพิ่นเป็นครู เพิ่นมาแต่ก่อนเพิ่นมาสอนอยู่
บ่รู้เลย
ลาวเป็น ลาวบ่สำบาย ลาวเป็นไตได้ ลาวกินเหล้าหลาย ลาวเป็นไตเดี๋ยวนี้
อยู่ห่างกันประมาณ 3 ไร่ ก็ส่ำของเจ้านี่แหละ
เออ
ของเจ้าจักไร่นี่ สามเหรอ
ทางหน้าหั่น 3 ไร่
เออ
ทางอันนี้ก็สิเป็น 4-5 ไร่นี่ละ
ว่า
มาเฮือนพร้อมนี่นะ
ค่อยพอดีกัน ค่อยอยู่ เป็นสวนยางพร้อมแล้วก็ขุดแหละ แบ่งสองงาน เฮ็ดแบบนี้
อันจ้างรถแมคโครบ่
แมคโครน้อย
เออ เขาเอาแพงอยู่บ่
เครื่องมือ 3,000
โอ้ อันนี้เหมาเลยได้เนี่ย 4,000 เหมาเลยได้เนี่ย
มันบ่คุ้มของข้อยหาคือ
โอ้
เอาคุยกัน ถ้าเป็นคนอื่นปกติหั่นมันสิแล้ว
เออ
ถ้ารถแมคโครอื่น อันนี้มาปั๊บเอ็ดซ้าซ้า
โอ้ย มัน
บ่แล้วอีก เหลือคลองนึง แล้วก็เหลือคลองนึง แล้วก็เหลือสานึง บัดนี้ข้อยเลยสิบอกคนว่าอย่าไปเอาเด้อบ้านบง รถแมคโครบ้าน
ทีแรกก็ว่าจะไปเอาบ้านบง บัดนี้เราคิดไปคิดมา โอ้ย มันสิเอาตออันนี้ออกซะว่ะ โพนนี่ออกซะว่ะ
โอ้ย ถ้าเหมา 4,000
เลยไปเอาบ้านดอนทอย บัดนี้รถสระหั้นรวมเบิดนี่ ลงทั้งสระ ทั้งเอาตอออก เอากกไม้ออกนี่
เฮ็ดสระพร้อมบ่
สระพร้อม 10,000
อ๋อ 10,000 แต่ตัวนี้หา 4,000 ว่าติ
ตัวนี้ 4,000
เออ ต้องเอากระส่ำนี้หมดอะ บัดนี้ก็ค่อยถ้าจ้างรถมาอีกคันนึง
ดีได้หั่นเนาะ ที่เฮ็ด
หึ
ดีว่าเฮ็ดแบบนี้
เออ ก็ว่าสิ แต่ว่าของข้อยมันบ่ได้
ได้ อันนี้ ปลามาหลายเติบมื้อนี้
พื้นที่มันบ่ได้เอียงแบบนี้ ของข้อยมันท่อกันเบิด
ท่อกันเลยเนาะทางหั้น
มันเลย ข้อยเลยเอ็ดเป็นขุดบ่ได้ต่อกันฮะ ขุดเป็นล็อก เป็นล็อก เป็นล็อก
มันสิต่ำลงไปพุ้น
บ่ ข้อยบ่ได้ขุดต่อกันแบบนี้ ข้อยขุดมาปั๊บ แล้วก็เว้นไว้เมตร 2 เมตร ให้เป็นทางเข้า แล้วเราขุดใหม่หั้นนะ เป็นล็อกไผล็อกมัน เพราะว่าเบิ่งของเจ้าแล้วมันบ่คือ
มันสอดใส่กันเลย
เออ มันบ่คือ เพราะว่าดินมันเอียง
ดินมัน
อันนั้นเลยขุดเป็นล็อกๆ หรือว่า เออ อันนี้เลี้ยงปลานี่ ปลานี่ ปลานี่หั้นนะ ปลากินเนื้อกับปลากินเนื้อ
ถ้าเอาน้ำประปาใส่นี่หั่น ปลาบ่ใหญ่
ค่อยสิ
ผู้เดจก ผู้เด ผู้เด
ค่อยสิ อันเด เออ นี่แหละ สิปั๊มขึ้นมาแบบนี้แหละ เออ สิ
อันปั๊มเก่าแม่ได้หั่น แม่มาอยู่บ่มีน้ำประปา แม่ว่าสิบ่ใช้ดอกน้ำประปา แม่ใช้ปั๊มใช่ไหม น้ำประปามันแพง กินก็ได้จังซี่นะ ส้มๆ ใสกว่าฮอดอีหยังนั่น บัดทีนี้ลูกมาแล้ว โอ้ย เพิ่นเอาน้ำประปา แล้วก็เอานำเพิ่นเถาะแม่เอ้ย เอาเลยแม่
เดือนเท่าไหร่บัดนี้น้ำประปา
ห่วย งวดนี้ 700 ตอนเพิ่นนั่นดูดใส่อันคลองหั่น
มันก็เป็นตาแม่นอยู่ดอก มันหลายโพดเด้เนาะ
เพิ่นดูดใส่คลอง บัดนี้รถเดี๋ยวนี้หั่นไคแน่
ครับ
เพิ่นต้องย้อนหลังเลยเนาะ เฮาใช้มาจนได้อันนั้นแล้วแม่น ครับ สาวแต่เอามาใส่นี่เฮ้ย อันนี้ฮะ
เบิ่งไก่
มันก็ได้ 700
เป็นจังได๋บัดนี้
เผา
อันนั้นเหรอ ไว้แล้ว เผา ลนเหรอ
ลนแหละ ลนนั้นแล้วก็คั่วแล้ว แล้วก็เอาไว้ให้เขาไปใส่ตู้เย็นนะ มื้ออื่นสิสับๆ แกงใส่หน่อไม้ส้มให้เพิ่น
ไปลนแล้วแม่บัดนี้ฮะ ลนแล้วอะ
ยังนี่เลย
ไฟเปิดอยู่กันแล้วนี่ฮะ
ฮะ
ไฟเจ้า อยู่ผู้เดียว
อยู่นี่แหละ จนมันมาพุ้นแหละ มันเฮ็ดแต่ทางเฮือนให้เรียบร้อย เพราะว่าลุกบ่ได้ แล้วก็ต้องได้ไปถูเฮือน ต้องไปปัด
อ๋อ เพิ่นไปเฮ็ดให้แม่อุ้ยเพิ่นเบิดเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วจั่งให้มา
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดแนวใดล่ะเนาะ
ผักเตอร์นี่เจ้าเก็บไว้นี่
อ๋อ ผักหมากไส้กับผักอันนั้น เอามาอ่อมเอี่ยน
อ๋อ แล้วละเอี่ยนฮะ
แล้วแล้ว
ได้กินเนาะ เอี่ยน
ให้อันบักหำเอาไปอันไว้ใน
อันนี้ย่างแบบนี้เลยเหรอ ลน
ลน
ลนให้ขนมันออก มันบ่มีไฟ
แม่น ให้มันหอม เนื้อมันสมัด เออ
โอ้ย จับใส่เลยเดี๋ยวนี้
<laughs> ถ่านอันนี้ตั้งบ่ดีบ่ ถ่านซื้อนำเอื้อยนะ มันเอาแต่ไม้ยูคาโพด บ่ดี บ่ดีคือถ่านนั่น เขาแม่ป้า แม่ป้าเอามาให้สองสอบ
ไม้รวมเหรอ
สองสอบนี่มันเป็นไม้หมากไฟป่า มันบ่เลยเป็นถ่าน ครับ มันลุกดี
แม่นแล้วไม้ยูคาเนาะ
อันนี้ไม้ยูคา เป็นแล้วกะม่อน
เอามาดังปกติก็ควันหลายไม้ยูคา
สตติดนี่นะ บางคนควันน่ะนะ อันนั้นหั่นไม้อันที่แม่ป้าเอามาส่งหั่น
อันนี้ลนให้ขนบัวมันหลุดเนาะ แม่น ครับ
สมัด มาแต่ไปหาปลาน้ำข้น
ปลาอยู่กันแล้ว อยู่
โอ้ย ปล่อยลงสระเบิดแล้ว
มื้อนี้เจ้าบ่ได้ไปไสแม่นเหรอ
บ่ เมื่อย มื้อใดเมื่อยก็บ่ไป เพราะว่า
มื้อสิมาให้เพิ่นแกงหน่อไม้นะครับ เบิ่งแล้วก็สิให้เพิ่นมา
บ่ได้ไปไส
เก็บผักเก็บหมี่อยู่ข้างๆ นี่แหละ เป็นเที่ยงเนาะ
อยู่สวนนี่แหละ เออ ใกล้สิเที่ยงแล้วมา
แล้วจั่งแกะเด้อ อันนี้ฮะ
เนาะ อันใด หน่อไม้ เออ ใกล้ๆ มาผู้ใดจั่งสิแกะ สิต้ม ต้มข้าวเดียวซั่นล่ะ กินฮ้อนๆ
ให้มันเบิ่งว่ามันสิได้หลายส่ำใดนะครับ เพราะว่าเบิ่งอันนี้มันอัดเข้าไป มันดูดลมออก มันอัดเข้าไป มันเหลือน้อย แต่ว่ามันพอไปแกงใส่เป็นหม้อ หม้อใหญ่เลย หม้อใหญ่ก็เต็ม มื้อน่ะแกง ได้กิน
มื้อนั้นหั่น
จนเหลือเนาะ
เจ็บท้อง
มันเอาคือเหลือหลายแท้
หมอเจ็บท้อง อันที่ว่ามันนอนอยู่ข้างใน
ถ้าผู้ใดอยากสั่งก็สั่งไว้ได้นะครับ เขาเจ้าไปหามาแล้ว เดี๋ยวผมสิส่งให้นะครับ คือมันต้องหาสดนะครับ และที่สำคัญก็
หาสดแล้วก็มาฝาน
ใช่ มาปอกก่อน ปอกแล้วเขาเจ้าก็จะมาฝาน มาหาซอยแบบอันนั้นนะ แต่ว่าฝานบ่ต้ม
เอาหั่นแหละ หาบ่ต้มแล้วไปอัดไว้
ครับ ไปอัดสุญญากาศ
แล้วไปใส่ตู้เย็น
แม่นครับ แล้วก็ โอ้ พร้อมส่ง แต่ว่าตอนนี้หายังส่งได้แค่แบบแถวอีสานและก็ปริมณฑล เพราะว่ามันใช้เวลายังน้อยอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองทดลองอยู่ว่าถ้ามันอยู่ส่งไปนาน
นี่เอากอเดียวนี่เผาไว้ถ้าหมกถ้าซุป กอเดียวได้นี่ไปเอาอยู่ทางสงคราม
อ๋อ มันหลายอ๋อ
โอ้ย มันออกดีอยู่ได้
หน่อไม้ไฟไหม้เหรอ เจ้าว่ายามนี่อ๋อ
แม่
หรือบ่มีแล้วหน่อไม้ไฟไหม้
เอาหน่อไม้ธรรมดานี่แล้วมันก็ออกแบบนี้นะ กอเดียวเลยนะ ครับ เผาไว้ บัดอยากซุปผัดเอามาซุปนะ มาต้มมาซุป
ครับ ตอนนี้ก็ไออันนั้นมันไปเรื่อยๆ เนาะ
โอ้ มันอีหลีเนาะ แม่ป้าพิษเราเอาหัว
มันคือนกแล้วนี่ นั่นน่ะ
เราเอาหัวอาหารให้มันกิน บ่อยากเอา
เจ้าสิเฮ็ดเตื้อนี่ก็แกงเหรอ
แกงใส่หน่อไม้ส้ม มันบ่มีหวาย
อ๋อ หน่อไม้ส้มเจ้าก็มี
บ้านอันนี้อึดหวาย
หน่อไม้ส้มเจ้าก็มีเหรอ
ไปเอาอยู่ร้านหั่นนี่
อ๋อ
คำโดนๆ จังกินหั่นนะ เลยบ่เฮ็ด
เออ ครับ เอา โอเคซะ เบิ่งเพิ่นอันนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิกลับก่อนนะครับ
มันอยู่ได้น้อยๆ ก็ได้นะ
มัน แม่นครับ ได้กลิ่นมันเลย อันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิกลับมาใหม่เนาะ มื้อนี้มันกะมืดแล้วนะครับ พอดีเอามาบอกพ่อเดชแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นมีแนวกินก่อน เพิ่นเลยบ่ได้เฮ็ด
เลยบ่ได้เฮ็ด
ถ้าก็คิดว่าสิให้เพิ่นมาแกงหน่อไม้ให้เบิ่งว่าสิแกงจั่งใด
โอ้ย เพิ่นคือมาค่ำ สิเฮ็ดบ่น้อวะ เพิ่นเฮ็ดไก่วะ เอ้า ลาวมาจั่งสิเว้ากับลาวเอา
ครับ ก็เลยโทรมาบอกค่ำโพดเนาะ เฮาก็ได้ พอดีไปอากาศไปเปิดบัญชี บัดนี้ก็กลับมากะช้ากะค่ำนะครับ ก็เลยโทรมาบอก
แม่นหั้นแหละ เฮางานมันหลายเนาะ
ครับ เพราะมื้อนี้ก็ประชุมเบิดมื้อ คือกัน เพื่อสิได้เข้าไปเปิดบัญชี ผัดมันต้องเข้าไปแต่เว็น
แม่นนั่นแหละ
เปิดบัญชีหั่น เพราะว่ามื้อ
บัดนี้ก็รอคิวได้อีกแล้ว บัดนี้บ่ได้ไปปุ๊บ ก็สิได้
พามะนาวไปนวด แล้วก็ออกมา
นวดบ้านโพธิ์งามหั่นบ่
บ่ บ้านอากาศ โอ้ นวดโต อ๋อ เพิ่นยืนหลายเมื่อวานนี้เพิ่นเจ็บ
ปวดขา
เจ็บเข่า เพิ่นทาสีเฮือนครับ แล้วปวดเข่าเบิดเลย
เจ็บ เจ็บ
จ่มเพิ่นเลยไปนวด
เจ็บหั่นแหละ เข่งไปเบิดเลย
แฮ่งนวดแฮ่งเจ็บ
แฮ่งนวดแฮ่งเจ็บ เพราะว่าเพิ่นบ่เคย บ่ได้ออกกำลังกายว่าเถาะ ยืนซื่อๆ ก็
อันนี้หั่น ถ้ามื้อใดเบาแล้วก็แล่นไปเลยหากิน ยังว่า โอ้ย เสียดายหลายยังว่า ถ้ามื้อใดไข้ๆ แน่ก็แล่นไป มื้อใดหนักๆ ก็นั่งอยู่แต่เฮือนซอยผือแหละบาดนี้
อ๋อ วันนี้ก็สิได้ตำ
ตำ
ฝืออยู่
อันเดียวได้หลายเติบแล้ว ไปเอามื้อนั้น อันนั้นพวมกำลัง
อันนี้ก็ได้
สิเอาไปซอย นี่เด้
ครับ
ตัดแล้ว สิซอยละบาดนี้
อ๋อ
อันนี้หั่นแล้ว แล้วนี่แห้งแล้วอันนี้
หลายเนาะ พัดลมเพิ่นก็เป็นตาอีตนเนาะ
<laughs>
โอ้ย พัดลมดูดอากาศอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยว
ค่ะ
มื้ออื่นสิมาใหม่เนาะ แต่เช้ามาให้เพิ่นแกงหน่อไม้ให้เบิ่ง ค่ะ ตอนเที่ยง
ค่ะ
กินแกงเที่ยงเนาะ ผักก็เก็บเอาอยู่นี่เนาะ
เก็บอยู่นี่เลย
ใบยานางเจ้าก็มีไหมเหรอ
มี บ่อึด
อ๋อ โอเคซะครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามาใหม่ ให้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ให้เพิ่นคั่วไก่ซะมื้อนี้ฮะ
ค่ะ
ดึกแล้วก็สิกลับแล้วเด้อ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับคุณแม่บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ